โอ้โหสวัสดีครับโอ้สุดยอดมากครับ สวัสดีครับ อะไรครับ นี่ครับอืมดูพี่เขา จัดสวนครับใครสนใจนะครับต้นมะลิปลูกแล้วรวยครับ มารับได้ที่หน้าสวนโอ้ยชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำนะชอบน้ำจริงๆเนาะ ขาดน้ำไม่ได้เลยครับ อืมให้น้ำแฉะๆชื้นๆอย่างนี้ชอบเลยครับดูครับนู่นพี่เขาให้น้ำครับ
เกษตรบ้านนามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิพามาเบิ่งสวน มะริดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยเด้อครับเด้อ โอ้แล้วครับไป สวนมะริดนะครับนะสวนมะริดมะริดผู้ใดบ่รู้จักมะริดครับคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับเด้อผู้ใดบ่รู้จักมะริด เดี๋ยวสิพาไปชมสวนมะริด อันนี้เป็นทางเขานะครับเนาะ เขา โอ้บ้านพักมันก็ จบ ทางแคบครับพี่น้อง อยู่ในสวนครับเขามาพิกัดอยู่ สามพรานนะครับเนาะ โอ้เลี้ยงกบครับเลี้ยงกบก็มีพี่น้อง เนาะต้นมะลิเพิ่น ต้นบักตองตัวนี้ ห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวาข้างหน้าโอ้ปุ่นนะครับเห็นแล้วครับปุ่นนะ สวนมะลินะเปิดบักใหญ่ เห็นแล้วพี่น้อง สวนมะลิ ขวามือ สวนตั้งศิลป์นี่ครับข้างหลังครับ สวนตั้งศิลป์ สวนตั้งศิลป์นะพี่น้องนะ เขาทางไหนได้นอเขาทางนี้ครับ สวนตั้งศิลป์นะครับพี่น้อง พอแล้วครับพอแล้ว หมดครับพี่น้องสวนตั้งศิลป์
ไม้จะเป็นไม้เนื้อแข็งโฉบมอดไม่กินค่ะ
ชอบน้ำใช่ไหมครับ
ชอบน้ำใช่
ถ้าทำเป็นร่องเป็นร่องแบบร่องเล็กๆถ้ามีน้ำก็ได้เหมือนกันเนาะ
อ่ะได้ ได้เหมือนกันใช่ค่ะแต่ช่วงแรกๆก็ต้องให้น้ำก่อนนะคะอย่างต้นใหญ่ก็อยู่ได้เลยค่ะ
อืม โอ้โห
อย่างตัวนี้ปลูกง่ายค่ะแล้วก็ร่มรื่นด้วยประมาณสามสี่ปีก็เริ่มคลุมหน้าดินแล้วค่ะ
อือหือ ออกลูกให้ตลอดมันออกลูกช่วงไหนครับเนี่ย
อ่าทั้งสวนนี้มีทั้งปีเลยถ้าลูกค้ามาก็คือจะมีชิมตลอดไม่อั้นทุกวันค่ะ
อืม มาชิมมาชิมแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่ครับ
ชิมได้ค่ะ เป็นไม้ไทยโบราณค่ะตัวนี้
เจ้าของสวนเขาใจดีมากครับนี่อ้าว
ค่ะ
ช้อน
หลักๆคนก็ปลูกเน้นไม้กันค่ะเรื่องลูกก็จะเป็นผลพลอยได้ไปค่ะ
อืม ครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ย
ค่ะ อย่างคนก็ไปทำแยมทำไวน์ทำไอศครีมน้ำปั่นได้หลากหลายเลยค่ะถ้าสุกดีไม่สาบก็จะเยอะค่ะตัวนี้
อืม ต้นมีเรทเท่าไหร่นะครับตาม
มีตั้งแต่สี่สิบบาทขึ้นเลยใช่ค่ะ
สี่สิบขึ้นไปเนาะอืม
ตอนนี้ก็มีโปรสิบแถมหนึ่งทุกรายการค่ะ
อร่อยมากครับอือหือ
อันนี้ก็เป็นเนื้อไม้ค่ะผืนใหญ่
อือหือ
ต้นสี่สิบก็อันนี้ก็ถ้าปลูกที่บ้านก็ลงได้ค่ะแต่ถ้าลงสวนคนก็จะเลี้ยงไว้ก่อนให้สูงสักฟุตหนึ่งให้สู้หญ้าสู้แดดได้ก่อนค่ะ
อืม มัน เราเราต้องให้มันมี
ค่ะ
อ่าสแลนคุมไหมครับถ้าเราเอาไปลง
อ่าถ้าอย่างต้นเล็กอาจจะต้องนำลายหน่อยอาจจะต้องมีพี่เลี้ยงถ้าแดดแรงนะคะแต่ถ้าอย่างต้นสักประมาณเลยเข่าขึ้นไปก็ปล่อยได้แล้วค่ะ
อืม อันนี้คือให้น้ำทุกวันเนาะ
ใช่ทางสวนจะให้ทุกวันเลยค่ะส่วนปุ๋ยไม่ได้ให้เพราะเขาเป็นไม้ป่าจะรอต้นใหญ่หน่อยค่อยให้ปุ๋ยค่ะ
อืม
ปุ๋ยก็เป็นพวกเศษอาหารหมักพวกขี้ไก่ขี้วัวได้หมดเลยค่ะ
เราต้องลองก้นหลุมไหมครับถ้าเราจะลงปลูก
อ่าถ้าอย่างต้นเล็กไม่ต้องค่ะขอต้นใหญ่หน่อยค่อยลองก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะกินได้ไม่อั้นเลยนะคะ
โอ้โหน้อง
ค่ะ
ใจดีมากครับเดี๋ยวชิมนะครับ
ข้างในก็เดินชมได้ข้างในก็เย็นนะคะ
เดี๋ยวเราไปเดินชมกันก่อน
จะเห็นไม่ชัดหน่อยอ๋อที่เราเดี๋ยวให้คนมาหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเรา อือหือ
สวัสดีค่ะมาดูต้นมะลิใช่ไหมคะ
ชิม
อ๋อพวก
ชิมก่อนชิมก่อนนะครับ
อ๋อ นี่ได้ค่ะนี่เขาจองไปก่อนแล้วค่ะ
โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ ตอนนี้คือพอไม่ทันนะคะเดี๋ยวต้องรอเพาะชุดใหม่
นี่ครับ โดนจองแล้วนะครับนี่ครับโดนจองแล้วนะครับนี่โอ้โห
ค่ะ
ขายดีมากสวนมะลิสวนตั้งศิลป์
ค่ะเดินชมนะคะข้างในก็เป็นสวนป่านะคะลูกค้าเดินตรงยาวไปเลยว่าซ้ายมือจะเป็นมะลิหมดเลยใช่ค่ะเลยแสดงเขียวไปอะค่ะ
ตรงไปเลยใช่ไหมครับ อืมแล้วก็ซ้าย โอเคครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะนี่หนูเก็บไว้ให้ตรงนี้นะคะ
ครับครับผม ครับผม ใครสนใจนะครับนี่ครับมารับได้นะครับหน้าสวนสวยๆทั้งนั้นเลย ดูข้างในต้นใหญ่มาก เราจะพาไปชมสวนครับ ดูเขาก็ให้น้ำ ต้องให้อย่างนี้เลยเนาะ ให้ก็ให้ยาวเลยโอ้โหดูครับ โอ้โหสวัสดีครับโอ้ ยอดมากครับ
เดิน
สวัสดีครับ
เที่ยวได้ครับ
อะไรครับ
เดินชมเดินเที่ยวได้ครับ
อืมนี่ครับนี่ดูพี่เขา ถัดสวนนะครับใครสนใจนะครับต้นมะลิปลูกแล้วรวยครับ มารับได้ที่หน้าสวนโอ้โหชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำเนาะชอบน้ำจริงๆเนาะ
ใช่ครับ
ขาดน้ำไม่ได้เลยครับ
เราให้น้ำมันจะโตเร็วครับ
อืมให้น้ำแฉะๆชื้นๆอย่างนี้ชอบเลยครับดูครับนุ่นพี่เขาให้น้ำครับ สุดยอดมาก อือผม
ที่นี่ลูกค้ามาทุกวันครับ
เหรอ
ตั้งแต่เช้ายันเย็น
อืม
บางทีก็มาเที่ยวมาอะไรครับได้ครับ
ได้ชิมฟรีด้วย
ได้ครับกินฟรีครับ
ได้ชิมด้วย
ได้ไม่อั้น
อืม โอ้โหสุดยอดมาก
ลูกค้ามาทุกวัน มาเรื่อยๆทั้งวันครับ
มาเรื่อยๆเนาะ มาเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
มาอีกแล้วนะ ดูครับลูกค้าครับใครเข้ามาครับ
บางวัน บางวันก็มาแบบพร้อมกันจนที่
เหรอมาก็มาพร้อมกันอย่างนี้เลย
บางทีก็ไม่มีที่จอดรถบางที
ชั่วโมงเดียวกันเกือบสิบคัน
มาเยอะ
อืมดูครับ ชาวผู้ที่สนใจรักต้นไม้นะครับมาเชิญชมได้ที่สวนตั้งศิลป์นะครับ
มาชมมาเที่ยวได้ครับ
มาชมมาเที่ยวได้ครับทางสวนเขามี อ่า ผลให้ทานฟรีครับมีผมทานมาแล้วครับ ใครจะรับ กลับบ้านด้วยนะครับราคากันเองมิตรภาพทั้งต้นทั้งผล ทีมงานสุดยอดมากวันนี้
ตรงนี้มีโปร
ช่วงนี้มีโปรด้วยนะครับน้อง วีนาบอกมีโปรด้วยนะครับน้องวีนา
ตรงนี้มีสิบแถมหนึ่ง
สิบแถมหนึ่งครับใครที่มาช่วงนี้ครับต้องรีบมาแล้วนะครับของจะเพาะไม่ทันแล้วครับตอนนี้ ใครมาเอาช่วงนี้ให้รีบมาเลยครับ ดูครับนี่ครับจะหมดแล้วครับเนี่ยครับจะหมดแล้วเนี่ยหมดจะหมดแปลงแล้วครับให้รีบมารีบมาแล้วครับ นี่ ดูครับชอบน้ำน้ำคือ หัวใจของเขาเลยนะครับสำหรับต้นมะลิ ดูถุงนี้ครับถุงยาวเป็นเกือบครึ่งเมตรเลยครับดูครับ
มีหลายราคาหลายไซส์ครับเลือกได้
หลายราคาหลายไซส์ไซส์ต้นเล็กสี่สิบนะครับไซส์ สามสิบเซนหกสิบ เก้าสิบเซนสองร้อยนะครับมาครับมาชมถุงยาว สามร้อย ถ้าใครจะมารับเยอะๆก็ต้องเป็นรถกระบะมานะครับ เอารถเก๋งรถเล็กมาไม่ได้ครับได้แต่ต้นเล็กไปนะครับ มาชมมาเที่ยว นี่ครับทางพี่ทีมงานเขา กำลังคัด
ได้ครับ
กำลังคัดเลยครับ เชิญไปชมสวนได้นะครับนี่ครับใครจะมาก็มาเชิญชมสวนได้มีต้นใหญ่ด้วยนะครับนี่ครับ โอ้โห สูงท่วมหัวเลยครับสองสามเมตร หนักอึ้งเลยครับต้องเอารถมาอย่างเดียวครับคนยกไม่ไหว สวนมะริดตั้งศิลป์นะครับสวนตั้งศิลป์ อำเภอสามพรานนะครับ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับสวนมะริดสวนตั้งศิลป์นี่ ดูโคนนะครับดูโคนครับ โอ้โห ใหญ่มากครับ อันนี้เลี้ยงน้ำนะครับเลี้ยงแดดไว้นะครับ ดูสปริงเกอร์นะครับเลี้ยงน้ำไว้โตไวมากหนึ่งปี ไม่ถึงปีครับขนาดนี้เลยครับโอ้โห ดูลำตรงครับดูลำตรงมากครับยังไงไม้ไผ่ครับ ใครที่สนใจมารับได้ที่สวนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทาง สวนเขาใจดีมากครับให้ทานฟรีด้วย มาชมต้นพันธุ์จริงนะครับเป็นไร่ๆเลยครับ สามพัน กว่าต้นครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นี่พามาชมครับใครจะปลูกระยะไหนนะครับสามคูณสามเมตร ตามพื้นที่ นี่เอามาฝากกันครับระยะปลูกสามคูณสามนะครับทาง สวนเขาบอกเหมาะนะครับ ชุ่มชื้น ถ้าใครจะมีคลอง ไส้ไก่เล็กๆก็จะดีมากเลยนะครับ
ทำได้พี่ ปีแล้วก็เปิด
เพราะว่าจะ
ผมว่าสิบปีแล้วสิบปี
นี่ครับมีคลองน้ำนะครับ
แล้วก็ได้พันธุ์มาจากเริ่มต้นมาได้พันธุ์มาจากผมจาก เสี่ยเขาซื้อมาตั้งแต่ต้นส่วนประมาณแค่นี้
นี่ครับ
สองร้อยห้าสิบบาทตอนนั้น
โอ้โหสามพันกว่าต้นพี่น้อง
เขามาปลูก
ไอ้ที่แดงๆก็คือยังใช่ไหม
คือลูกก็ใกล้ใกล้แก่แล้วอะแก่แล้วแหละคือว่ารอรอ
ก็คือ หล่น
รอลูก
ดูลูกครับ
หล่นมาเท่านั้นถึงจะกินได้
หล่นมาก็ยังกินไม่ได้ถึงจะอีกสักวันหนึ่ง หล่นมาก็ยังแข็งอยู่
มะลิครับ
สิบปี
สิบปีเจ็ดปีชอบน้ำนะครับ ดูต้นครับ
บางคนก็ว่าต้นเหมือนมังคุด
แข็งปึ๊กเลยครับไม่กระดิกเลยครับ
เป็นไม้ที่ไม่ค่อยผัดใบ
ดูใบครับใบแทบจะ ใบแทบจะน้อยนะครับ ใบไม่ค่อยผัดใบครับทางที่เขาบอกครับ
ใช่ก็เลยปลูกปีที่หนึ่งแต่ว่าถ้าลูกค้าจะปลูก ก็ ไปขยาย เพราะว่ารอบต้นเขาตัวใหญ่ตรงนี้ประมาณแปดสิบองศามันโอบเลย
สุดยอดมาก
พอต้นสูง
เมล็ดก็มีแล้วเมล็ด สี่ปีก็ให้เมล็ดได้ครับ สามสี่ปีให้เมล็ดได้ ห้องครับเมล็ดครับออกแล้วครับเนอะ
แล้งไปเลยก็ไม่เป็นไรมันไม่ตายมันต้อง
ต้นมะลินะพี่น้องนะผมได้ สนใจต้นมะลินะครับเอาไปปลูกกันครับ นี่ครับมาเบื้องต้นครับ มันพ่วนดินดีครับพี่น้อง นี่ครับ ผลเมล็ดนะครับนะ นี่ครับ ดูต้นครับ ดกจริงๆครับเมล็ด
ที่ทำพวกหนองน้ำที่ก็ต้องมีดอก แต่ขอแต่ว่าเวลาหน้าหน้าแล้งก็แห้ง
สามคูณสามเมตรครับนี่ครับ โอ้นี่ต้นพยุงครับ สามคูณสามเมตรดู ต้นนะครับโหต้นแม่เลยครับต้นนั้น ผลเต็มเลยครับ บรรยากาศร่มรื่นดีมากครับโอ้โหเข้ามาเย็นเลยครับ สามพันต้นครับพี่น้อง โหนะครับสุดพูนพุ่นครับ ยาวไปหอดพุ่นครับ ชอบน้ำครับชอบน้ำ ต้นไผ่ชอบน้ำ เอามาเบิ่งครับ น้ำมันที่ชุ่มชื่นดีขนาดพี่น้อง เพิ่นให้สปริงเกอร์ข้างบนบนครับพี่น้อง วิธีการเทคนิคนะครับได้ให้มันต้นตรงครับ คุณครับให้สปริงเกอร์ข้างบนต่อน้ำกันไปครับ นี่ครับท่อน้ำ ต่อย่างกันไปเลยแล้วก็พูน ข้างบนเป็น สปริงเกอร์บักใหญ่เลยครับคุณ รัศมี เราให้ฟาบบักครับ สปริงเกอร์ตั้งแต่หัวลงน้ำครับพี่น้อง โอ้ยต้นนั้นก็ตรงดิ่งเลยพี่น้อง ลำตรงดิ่งเลยครับ
ยาวเลยครับ
ใหญ่นี่เจ็ดหมื่นสอง
I want to order
สองสองสองพันสาม
นะครับเนื้อไม้ครับเนื้อไม้ เนื้อไม้เมล็ดนะครับนะเนื้อไม้เมล็ด
เนี่ยเนี่ยคือเปลือกมันนะไม่ใช่เนื้อมันนะ
อ่ะเปลือกมันเลยครับ <laughs> โอ้โห สองชิ้นนะครับ
ดูลายด้านในได้นะคะลายด้านในจะสวยข้างนอกไม่ค่อย
ดูเนื้อไม้ครับเนื้อไม้ของเมล็ดนะครับเนื้อไม้เมล็ดนะครับเด้อ โอ้โหสวยงามมาก
ลูกเขาอยากได้ต้นใหญ่ไง ไม่รู้จะขาย ไม่เอาต้นใหญ่เลย
เป็นบรรยากาศลูกค้านะครับ เป็นอย่างไรครับพี่น้องครับชมสวน เมล็ดเพิ่นแล้วโอ้โหสะอ่อนนะครับเนาะ ของ คุณตั้งศิลป์นะครับคุณสวนตั้งศิลป์ นี่ครับ ออกรายการเยอะแยะมากมายเลยครับ รายการทีวี เพิ่นมาถ่ายทำไปร้อยช่องแล้ว นะเกษตรบ้านนาก็ขอเป็นอีกช่องหนึ่ง ในการนำเสนอนะครับเด้อขอขอบพระคุณนะครับ สวนตั้งศิลป์ที่ให้การ เอื้อเฟื้อถ่ายทำสถานที่นะครับสถานที่จริงเลยพี่น้อง สวนตั้งศิลป์นะครับเด้อ ต้นบัวใหญ่นะครับสังเกตต้นบัวใหญ่ แล้วก็มีลูกได้ครับสี่ห้าปีนะครับได้ลูกแล้วครับขอแค่มีระบบน้ำตามที่ เพิ่นว่าครับ สามพันกว่าต้นครับโอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องโอ้ยหอดปุ่น สุดลูกหูลูกตา ดูลูกมันดิครับ สองละสามนะครับนี่ระบบน้ำนะครับขอให้มีระบบน้ำเป็นแถวนะครับเนาะมันก็มีแถวหนึ่งสองสามสี่ ห้าอะไรคุณครับ วางระบบน้ำดีๆครับ